เราเรียนกันมาตั้งแต่เด็กๆว่า พืชทั่วๆไปใช้คลอโรฟิลสังเคราะห์แสงให้กลายเป็นอาหาร และการใช้รากดูดซึมสารอาหารจากพื้นดิน แต่ก็เหมือนกับสิ่งมีชีวิตจำนวนมหาศาลบนโลก พวกมันไม่ได้เหมือนกันไปซะหมด ยังมีพืชบางชนิดที่เลือกกินอาหารจากแหล่งที่แตกต่างออกไป พวกมันกินเนื้อ
Promlao
พืชที่กินเนื้อ หรือศัพท์อังกฤษที่ว่า carnivorous plant ทั่วโลกมีจำนวนหลากหลายมากมายถึง 750 สปีชีส์ สิ่งที่พวกมันเหมือนกันคือ การมีความสามารถในการจับ หรือหลอกล่อเหยื่อ จากนั้นพวกมันจะฆ่าเหยื่อ และซึมซับหรือย่อยเหยื่อนั้นเพื่อนำสารอาหารมาใช้เป็นพลังงานต่อไป ชาลส์ ดาร์วิน ผู้เสนอทฤษฎีวิวัฒนาการ ได้ทำการทดลองปลูกพืชกินเนื้อเหล่านี้ไว้ และสรุปว่าพวกมันมีวิวัฒนาการแบบเบนเข้า โดยไม่ได้มีความเกี่ยวพันกันทางพันธุกรรม นั่นก็คือ พวกมันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกัน แต่ได้ผลลัพธ์ของการวิวัฒนาการใกล้เคียงกันนั่นเอง โดยทั่วไป พวกมันมักเป็นพืชที่ต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ขาดแคลนสารอาหาร หรือยากต่อการเจริญเติบโต พวกมันจึงต้องคิดค้นวิธีเอาตัวรอดขึ้นมาใหม่ นั่นคือวิธีการของการเป็นนักฆ่า เมือกเหนียวของหยาดน้ำค้าง วิธีแรกที่พวกมันใช้ คือการรอให้เหยื่อมาตกอยู่ที่ใบที่ยื่นยาวออกไป เมื่อเหยื่อมาจับที่ใบหรือยอดของต้น ก็จะต้องติดอยู่กับต่อมต่างๆ ที่มีเยื่อใสที่เปรียบเสมือนกาว เมื่อเหยื่อตะเกียกตะกายเอาตัวรอด ต่อมเหนียวเหล่านี้จะค่อยๆเลื่อนเข้าหาเหยื่อจากรอบด้าน จนเหยื่อดิ้นไม่หลุด หลังจากนั้นเหยื่อจะถูกย่อยลงจนกว่าจะหมด และค่อยๆกลับคืนสู่สภาพเดิมอีกครั้ง ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น การตะครุบของกาบหอยแครง กาบหอยแครงมีกลีบกับดักสีสันสดใส เปิดอ้าคอยอยู่อย่างใจเย็น ในกลีบจะมีเส้นใยที่คอยดักจับความเคลื่อนไหว เมื่อมันสัมผัสได้กับเหยื่อ กับดักจะทำงาน กลีบทั้งสองข้างจะประกบเข้าหากัน และทำให้เหยื่อติดอยู่ด้านใน เมื่อเวลาผ่านไป เหยื่อจะค่อยๆถูกย่อย จนในที่สุดก็กลายเป็นอาหารของพืชนักล่า เหยื่อของมันมีตั้งแต่แมลงต่างๆ ไปจนถึงสัตว์ขนาดเล็ก เมื่อเหยื่อถูกย่อยสลายจนหมดประโยชน์ กลีบทั้งสองก็จะอ้าออกอีกครั้ง เพื่อรอเหยื่อรายต่อไป ถุงกับดักของสาหร่ายข้าวเหนียว สาหร่ายข้าวเหนียวอยู่ในตระกูลอุทิคูลาเรีย ซึ่งมีกับดักที่แตกต่างจากสายพันธุ์อื่นๆ พวกมันจะมีถุงที่อยู่ในน้ำ โดยภายในจะมีลักษณะเป็นสุญญากาศ และมีบานพับที่เปิดปิดได้ เมื่อสัตว์ที่โชคร้ายหลงเข้ามาเจอ ถุงนี้จะเปิดออกมา และด้วยความเป็นสุญญากาศ เหยื่อนั้นจะถูกดูดเข้าไปติดอยู่ในถุงในเวลาเพียงชั่วพริบตา บางครั้งเหยื่อก็ตัวเล็กพอ ทำให้สามารถหลุดเข้าไปในถุงทั้งตัวตั้งแต่แรก แต่บางครั้งเหยื่อก็ตัวใหญ่เกินกว่าจะผลุบเข้าไปได้เพียงในแค่ครั้งเดียว แต่ไม่ต้องห่วงไป เพราะยิ่งเหยื่อดิ้น ก็ยิ่งหลุดเข้าไปในถุงกับดักมากขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้าย พวกมันก็กลายเป็นอาหารที่ถูกย่อยจนตายไปในถุงมรณะนี่เอง แบบกับดัก lobster ของเจลิเซีย เหยื่อของเจลิเซียมีขนาดเล็กกว่าพืชอื่นๆ แต่วิธีการก็น่าสนใจไม่แพ้กัน โดยพวกมันใช้รากเป็นแหล่งการหาอาหาร เพราะแหล่งอาหารของมันคราวนี้มาจากใต้ดิน รากของเจลิเซียจะมีช่องว่างที่ใหญ่พอให้เหยื่อขนาดเล็กอย่างโปรโตซัวสามารถมุดเข้าไปได้ แต่ออกไม่ได้ เพราะภายในรากนั้นจะมีลักษณะเป็นขดที่ไม่สามารถสวนทางกลับออกไปได้ เหยื่อจึงต้องเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเหยื่อเข้าไปถึงห้องเชือดที่ไร้ซึ่งออกซิเจน และเต็มไปด้วยเอนไซม์สำหรับย่อยอาหาร จนเหยื่อต้องจบชีวิตลง ราวกับว่าเมื่อหลุดเข้าไปแล้ว ก็เหลือเพียงเดินหน้าเข้าหาความตายเท่านั้น หลุมพรางของหม้อข้าวหม้อแกงลิง พืชอย่างหม้อข้าวหม้อแกงลิงจะมีกระเปาะพร้อมฝาห้อยอยู่ เมื่อฝนตกมันจะมีน้ำขังอยู่ในกระเปาะทำให้ลิงต่างๆสามารถมากินน้ำจากหม้อเหล่านี้ได้ และกลายเป็นที่มาของชื่อ กระเปาะเหล่านี้มีขนาดแตกต่างกันไป ในบางครั้งมันอาจใหญ่พอที่จะดักหนูทั้งตัวได้ โดยกระเปาะเหล่านี้จะมีสีสันเตะตาเหยื่อต่างๆ ภายในยังมีกลิ่นหอมของน้ำหวานที่เย้ายวนให้เหยื่อเข้ามาลิ้มลอง เมื่อเหยื่อหลงกลตกลงไปในกระเปาะ ก็จะเจอกับเอนไซม์ย่อยอาหารที่รออยู่ด้านในสุดของหลุมพราง ในขณะที่ผิวของหลุมนั้นก็ลื่น จนทำให้ไม่สามารถปีนกลับออกมาได้ เมื่อเวลาผ่านไป พวกมันก็จะโดนย่อยลง จนตายไปในหลุมพรางอย่างช่วยไม่ได้ แต่ไม่ใช่แค่หม้อข้าวหม้อแกงลิงเท่านั้นที่มีหลุมกับดักแบบนี้ ยังมีพืชอีกหลากหลายพันธุ์ กับหลุมพรางอีกหลากหลายรูปแบบ ที่รอคอยให้เหยื่อตกลงมาสู่หายนะที่กำลังรออยู่ นักล่าที่ไม่ได้ใช้แค่เครื่องมือเดียว ในบางครั้ง เครื่องมือเพียงอย่างเดียวก็อาจไม่พอ พืชบางชนิดจึงต้องมีการประยุกต์ใช้เครื่องมือหลายรูปแบบเข้าด้วยกัน Pimpernel Sundew Pimpernel Sundew ใช้ทั้งเมือกเหนียวของหยาดน้ำค้าง และการตะครุบแบบกาบหอยแครง นั่นคือ เมื่อเหยื่อสัมผัสกับต่อมที่ยืดรออยู่ มันจะฮุบเหยื่อเข้ามาภายในกลีบของต้นอย่างรวดเร็ว เมื่อเจอแบบนี้ เหยื่อก็จะไม่สามารถหนีหลุดออกไปได้อย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าพืชเหล่านี้จะกินสัตว์ที่มีขนาดเล็ก และคงไม่ได้เป็นอันตรายต่อมนุษย์อย่างเราๆ แต่ไม่แน่ว่าเวลาผ่านไป ในอนาคตอาจมีวิวัฒนาการต้นไม้ที่พร้อมจะงับคุณเข้าไปทั้งตัวก็ได้สำหรับผู้ที่ฟังมาถึงตอนนี้อาจจะรู้สึกว่าเสียงของผมแปลกไปบ้าง เพราะผมเพิ่งหายจากโควิดได้ไม่นานครับ เสียงจึงยังไม่ปกติ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ